ตรงนี้จะเป็นการออกเสียงพินอินนะคะ พินอิน เมื่อกี้ทุกคนสังเกตไหมคะ ทำไมมันต้องมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษกำกับอยู่ คะ อันนี้เป็นวิธี การ ทำให้การเรียนภาษาจีนง่ายขึ้นนะคะ ในอดีตเราเห็นตัวหนังสือจีนหนึ่งตัว อย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยว่ามันแปลว่าอะไร เนี่ยเหมือนตัวเนี้ยเป็นต้นนะอย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นเนี่ยสมมติครูเขียนอย่างเงี้ย โอ้อ่านไม่ออกใช่ไหมคะ อ่านไม่ออก แต่ถ้าครูลองกำกับด้วยตัวหนังสืออย่างนี้เป็นอย่างนี้ หั่นอ่าครูอ่านว่าหั่น ทุกคนพอมีพื้นภาษาอังกฤษมาบ้างเห็นปุ๊บก็จะเออมันน่าจะออกเสียงประมาณนี้ใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นคนจีนเขาก็เลย implement นี่มาเลยค่ะ พินอิน พินอิน แปลว่าเทียบเสียงนะคะ การเทียบเสียง โดยใช้อัลฟาเบตภาษาอังกฤษต่อไปนี้ นะ พยัญชนะ พยัญชนะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะคะ แล้วก็มีสระ สระ สระเดียวๆก่อนนะคะ สระ อันนี้เราต้องเรียนรู้นิดนึง หลังจากเรียนรู้ปุ๊บเราจะอ่านภาษาจีนได้นะคะ อ่า ตัวแรกตัวนี้ภาษาอังกฤษคือตัวอะไรคะ B ใช่ไหม ปกติถ้าเราจะอ่านเป็นแบบอังกฤษเราจะอ่านว่าออกเสียงบอใบไม้หมดเลย B นะ แต่คนจีนไม่มี B นะคะ มีเป็นปอนะคะ ออกเสียงปอปา ปอนะคะ ปอ อ่า พอ มอ ฟอ นะคะ อันนี้ออกเสียงปอปา พอพาน มอม้า ฟอฟัน นะคะ ปอ พอ มอ ฟอ นะคะ ปอ พอ มอ ฟอ ค่ะ บางที ลองออกเสียงตาม ปอ มันออกประมาณปว ปว ปอ ปอ พอ มอ ฟอ ค่ะ อ่า ปอ พอ มอ ฟอ ค่ะ ประมาณนี้ ปอ พอ มอ ฟอ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไป D dog อีกตัว D ใช่ไหมคะ อ่า ปกติถ้าเป็นอังกฤษออกเสียง D dog ดอเด็กใช่ไหมคะ อ่า แต่ภาษาจีนไม่มีค่ะ ดอเด็ก มีต่อเต่าค่ะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นเตอ ค่ะ เตอ เตอนะคะเตอ ค่ะตัว T ก็ออกเป็นเธอนะคะ เธอ N ก็เป็นเนอ่าตัว เน ตัว L ก็เป็นเล ค่ะอ่าแทนที่ลอลิงแทนที่ต่อเต่าทอทหารนอหนูลอลิงนะคะอ่าเราได้แปดตัวแล้วปัวพัวมัวฟอ เตอเธอเน เล อ่าเก่งมากทีนี้ครูจะให้ดูสระบ้างนะคะอันนี้คือสระ เราเอาสระเดี่ยวๆก่อน สระเดี่ยวๆตัวนี้ e นะคะตัวนี้ออกเสียง e r o เอ อันนี้ตัว i ไม่อ่าน i อ่าน e นะคะอย่างเช่นสมมุติ ครูเราชื่อเอาปัวบวก e ตัวนี้จะอ่านว่า ปีตัว พัว บวก e ตัวนี้ก็อ่านว่า p ใช่ไหมคะมัว บวก e ตัวนี้ก็อ่านว่ามีอ่าต่อไปเตอ บวก e อ่านว่าตีค่ะ เธอ บวก e ก็เป็นทีใช่ไหมคะเนอ บวก e ก็เป็น นีนะคะต่อไปเลอ เลอ บวก e อันนี้ก็เป็นลีใช่ไหมคะอืมสระอีใช่ไหมคะสระอีนะ อันนี้จดทันไหมคะหรือ ไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูซ้ำอีกทีได้นะคะ อ่าต่อไปค่ะเราลองดูสระตัวอื่นบ้าง เดี๋ยวครูขออนุญาตลบ ตัวนี้ออกนะคะลบพวกนี้ออก ขออนุญาตลบนี้ออก อ่า ขออนุญาตลบ e ออก ทีนี้ครูจะลองใช้สระ r บ้างอ่า O บวก R ก็เป็นอะไรคะ ปา ใช่ พบวก R ก็เป็นพา มัว R มา ใช่ไหมคะเตอ R ตาอ่ะเมื่อกี้เราลืม for ใช่ไหมคะ for R ฟา เธอ R ทา เนอ R นา เลอ R ลาง่าเก่งมากลานะคะลา สระอามันก็เป็นอย่างนี้นะคะต่อไปมาดูโอกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตลบนะ อ่าเดี๋ยวขอลบปึ๊บหนึ่ง เราต้องผสมคำอันนี้มันสระเดี่ยว ค่ะ เอาสีอะไรดี สีม่วงแล้วกันนะคะอนี่ออกเสียงอนะคะอ อ่าเมื่อกี้มี e r o อ่าเวลาออกเสียงจีนออกเสียงให้เต็มปอดเลยค่ะคนจีนพูดเสียงดังมากอ <laughs> อ่าออืมเจินปังเออโอเคค่ะมาดูปอปอใช่ไหมคะอ่าพออ พอ อ่าแต่มันจะออกไม่หมดทุกตัวออกไม่หมดทุกตัวคำพวกนี้ออกไม่ได้นะคะออกไม่ได้ออกได้ไม่ไม่เยอะนะคะ นะโอเอ่อโอเอ่อต่อไปเอือมาดูเอือบ้างเอือออกเสียงสระเอือนะคะอ่าเช่นมอเอือ เมอค่ะตอเอือ เตอเธอเออ เธอเนอเออ เนอ เลอเออก็เป็นเลออ่าอ่านได้ละเดี๋ยวอ่านได้เลยเก่งมากเลย